หมักน่องไก่ติดสะโพกอร่อยอร่อยมีวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้หนึ่งพาท่านผู้ชมมาทำเมนูปิ้งย่างอีกหนึ่งเมนูสำหรับเทศกาลปีใหม่นะคะ วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมีน่องไก่ติดสะโพกพริกไทยป่น รากผักชี น้ำตาลมะพร้าว เม็ดผักชี กระเทียม กระเทียมดอง ขิง ตะไคร้ รสดี ซอสปรุงรสต่างๆก็จะมีซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำปลา เกลือค่ะ ไปเริ่มขั้นตอนการตำส่วนผสมเครื่องปรุงก่อนเลยนะคะ หนึ่งก็จะใส่เกลือและเม็ดผักชีลงไปค่ะ โขลกให้เขาแหลกนะคะท่านผู้ชม เราไม่ต้องตำให้ถึงกับป่นละเอียดนะคะท่านผู้ชม ตำพอแหลกก็พอค่ะ จากนั้นก็ใส่รากผักชีโขลกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราตำทั้งสามอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้นำส่วนผสมต่างๆที่เหลือนะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ หนึ่งก็จะใส่ขิง กระเทียม กระเทียมดอง ตะไคร้ ตำลงไปเลยค่ะ โขลกให้เข้ากันแล้วก็ตักออกมาพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มขั้นตอนการหมักไก่กันเลยค่ะ ก่อนที่จะนำไก่มาหมักนะคะ ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นพักให้สะเด็ดน้ำค่ะท่านผู้ชม หนึ่งจะใช้มีดหั่นไก่ทั้งสองด้านนะคะ เพื่อให้เขาซึมซับเครื่องที่เราจะหมักได้ง่ายขึ้นค่ะ วิธีการหมักไก่ของหนึ่งนะคะ ก็จะใส่เครื่องที่เราตำไว้ ใส่รสดี น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำปลา จากนั้นนะคะจะคลุกเคล้าผสมให้เขาเข้ากัน หมักไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงก่อนที่จะนำมาปิ้งย่างค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูไก่หมักสมุนไพรปิ้งย่างของหนึ่งนะคะ อร่อยทีเดียวสูตรนี้ หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดู สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ